ครับผมสวัสดีครับมาพบกันในคลิปแนวทางนิเคอิภาคเช้านะครับประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับก่อนอื่นก็ขอ tie-in สินค้าก่อนแล้วกันครับเพราะว่าช่วงนี้รายจ่ายเยอะครับเปิดเทอมมาจะเปิดเทอมแล้ว <coughs> ครับก็ขายน้ำพริกนะครับมีน้ำพริกแมงดาน้ำพริกกุ้งเสียบน้ำพริกกากหมูนะครับเป็นน้ำพริกเจ้าดังแถวบ้านผมนะครับผมรับเข้ามาอีกทีนะครับก็หนึ่งถุงครึ่งโลหนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับส่งฟรีนะครับสองถุงหนึ่งโลสามร้อยห้าสิบบาทนะครับส่งที่เดียวกันนะครับถ้าคนละที่ก็สามร้อยหกสิบบาทนะครับเนาะก็ท่านใดสนใจครับแอดไลน์ผมมาได้ครับแอดไลน์นะครับ ไอ ดี ไลน์ผมศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง แปด เจ็ด ศูนย์ หก สี่ แปดครับสอบถามได้นะครับโอเคครับสำหรับนิเคอิเช้าวันนี้เปิดที่ลบครับแต่ตอนที่คิดขึ้นบวกครับเนาะสี่รอบที่ผ่านมาเด่นมาไอ้แปดรอบที่ผ่านมาเด่นมาสี่รอบเจาะไปสามรอบนะครับเมื่อวานมีหกเจ็ดนะครับมาห้าเจ็ดทำไปได้นะครับเช้านี้เปิดที่ลบนะครับเปิดที่ลบศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สองครับศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สองเดี๋ยวรันเลขเหลือกันครับเลขหายสัปดาห์นี้หายเช้าแปด เก้าครับเช้ายังไม่มาแปดกับเก้านะครับบ่ายสอง สี่ เก้านะครับใครมีเด่นอะไรลองเอาไปมัดดูได้นะครับเลขเหลือจากเมื่อวานสอง สี่ครับเปิดมีสองขาดสี่นะครับเช้านี้จากตัวเปิดตอนนี้ที่เดินดีสุดสำหรับเช้านี้คืออะไรสามครับสาม ห้า ห้า สามมาเกือบทุกวันครับใครก็รู้นะครับใครชอบเล่นคงที่ชอบเล่นไหลจัดสามไปครับส่วนตัวเช้านี้ผมชอบเจ็ดครับชอบเจ็ดและคิดว่าเจ็ดน่าจะมากับศูนย์ครับและความจะเป็นที่ลองมาชอบคือชอบกับห้า ห้ากับสองเนี่ยถ้าใครชอบห้ากับสอง สองกับห้าเอาสามไปมัดครับยกตัวอย่างเช่นสาม สอง ห้า สองเป็นต้นนะครับส่วนตัวผมชอบเจ็ดผมก็เลยเอาเจ็ดไปมัดนะครับและคิดว่าเจ็ดน่าจะมากับศูนย์ผมก็เลยมัดได้ สอง สาม คู่ประมาณนี้ครับสาม เจ็ด แปด ศูนย์ครับจับที่บวกนะครับถ้าลงลบตัวใครตัวมันนะครับนะสาม เจ็ด แปด ศูนย์ ห้า เจ็ด ศูนย์ ศูนย์นะครับห้า เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม ศูนย์โอเคครับเนาะก็ยังไม่ทิ้งสามครับเอาสามไปมัดกับเด่นที่ผมได้นะครับเนาะร้อยห้าครับเนาะร้อยมัดห้าเข้าไปครับสงสัยจะสาม ห้า เจ็ดแมกนัมนะครับเกี่ยวไหมไม่ทราบได้เหมือนกันเนาะก็ได้แนวนี้ครับถ้าถูกใจจัดครับถ้าไม่ชอบผ่านครับสาม ห้า สอง สอง สาม ห้าฝากไว้หนึ่งหางครับสาม ห้า สอง สอง สาม ห้าเนี่ยนะครับนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันครับอยากแตกตรงเอาห้าไปมัดแล้วเล่นสามกลับหกกลับนะครับฝากไว้หนึ่งหางครับสาม ห้า สอง สอง สาม ห้าครับ